สวัสดีค่ะ ครัวแบบบ้านๆของเราวันนี้ก็เป็นเมนูปลาช่อนลุยสวนนะคะอ่ะปลาก็คือเอากลับมาจากบ้านจากช่วงสงกรานต์นะคะ คุณพ่อทอดแหได้ปลาช่อนตัวโตเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยคิดเมนูขึ้นมาวันหยุดเนาะ เออ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะนำปลาช่อนมาทอดเราก็เอาปลาช่อนไปขอดเกล็ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดเนาะ อ่ะ ก็ครั้งนี้เอใช้เกลือนะคะในการล้างปลาเพื่อ เอ่อ จะได้ล้างคราบนะคะต่างๆออกได้หมดนะคะ สะอาดเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นก็บั้งปลานะคะ อ่ะ เราจะทอดเป็นตัวเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะนำมาทอดก็คือต้องตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ อ่ะ น้ำมันต้องท่วมตัวปลาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คือเอามาทอดนะคะ อ่ะ ทอดจนปลากรอบเหลืองดีนะคะ แล้วก็ค่อยทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวยังไงค่อยมาเจอกันอีกครั้งตอนช่วงทำน้ำจิ้มนะคะปลาช่อนที่เอใช้วันนี้ตัวค่อนข้างโตนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาในการทอดนานหน่อยนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่า อ่า ยังไงก็ต้องรอเนาะ เราทำแล้ว เพราะว่าถ้าใจร้อนเดี๋ยวปลาช่อนจะสุกแล้วก็เหลืองไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันกับขั้นตอนการทำเอ่อน้ำจิ้มกับเมนูปลาช่อนลุยสวนนะคะ เพื่อที่จะเอ่อได้เมนูวันหยุดเอาไว้ฉลองกับครอบครัวอย่างแซ่บๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ปลาช่อนของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มกรอบแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ อืม อันนี้จะเป็นเครื่องเครื่องสำหรับทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูหั่นฝอย หอมแดงหั่นฝอยนะคะ ตะไคร้ เอ่อ ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็ขิงอ่อนหั่นฝอยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าเนาะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ หรือน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ ที่ทำไว้สำหรับปรุงเนาะ อืม อีกอันนึงเป็น เอ่อ น้ำพริกเผานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ต้องมีมะนาวนะคะ อันนี้ยังไม่ได้คั้นไว้นะคะ เดี๋ยวจะบีบสดๆเลยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสะระแหน่นะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับจัดจานและ เอ่อ ก็คือเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เอลืมไปนะคะ ขาดอีกอันนึงก็คือน้ำปลานะคะ เป็นส่วนประกอบสำคัญเนาะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นใส่ เอ่อ เครื่องสมุนไพรที่เราหั่นฝอยไว้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ขิงนะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าสมุนไพรล้วนๆนะคะ สำหรับคนที่ อ่า ทานสมุนไพรได้ก็คิดว่าคงชอบนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ทานผักอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วก็เอ๋จะใช้น้ำพริกเผานะคะ อ่า สามช้อน คือจริงๆสูตรไม่ได้ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็น ในส่วนของน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้นะคะ ใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย ใครชอบไม่หวานก็ใส่น้อยนิดนึงนะคะ เอจะใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมรสอีกทีนึง อ่า จะใส่น้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ เอ่อ น้ำจิ้มนะคะ หรือว่าน้ำปรุงรสของปลาช่อนลุยสวนของเราหน้าตาหลังจากที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมรสตามชอบเนาะ ขาดอะไรเหลืออะไรใครชอบรสออกแบบไหนก็คือ เอ่อ ใส่เพิ่มเติมได้ตามนั้นนะคะ อ่า แล้ว อ่า อันนี้หน้าตาของปลาช่อนนะคะ หลังจากที่เราทอดเหลืองกรอบเสร็จแล้วพร้อมจัดลงใส่จานนะคะ วันนี้ค่อนข้างโชคดีนิดนึงได้ไข่มาด้วยหนึ่งพวงนะคะ อ่ะ หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยเราเอามาจัดลงจานไว้เพื่อที่จะใส่ตัว เอ่อ น้ำยำลงไปนะคะ อันนี้ก็ เอ่อ เป็นตัวที่ช่วยให้ดูสวยงามแล้วก็เป็นสมุนไพรแล้วก็ อ่า เป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พริกชี้ฟ้าแดง เป็นพริกแห้งที่นำไปทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ต้องขอโทษทีเอลืมให้ดูตอนขั้นตอนการเอาไปทอดนะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เราจะใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แต่ใช้เป็นแบบ อบธรรมดานะคะ ไม่อบเกลือนะ เพราะว่าถ้าอบเกลือเดี๋ยว อ่า จะทำให้รสชาติของน้ำยำเราเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็อันนี้ใบสะระแหน่เนาะที่แจ้งไว้ตั้งแต่ขั้นต้นแล้ว ต่อไปเราก็ เอ่อ เอาน้ำยำลงได้เลยนะคะ เพื่อจะเตรียมพร้ ม ในการทานนะคะ แต่รับรองได้เลยว่าแซ่บมาก เป็นสูตรครัวบ้านๆของเอเองนะคะ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงได้ตามนั้นเนาะ ต้องขอโทษทีจานเล็กเกินไป เดี๋ยว อี พี หน้าจะ ทำให้มันแบบว่าพอดีจานนะคะ ร้อย หลังจากนั้นก็คือ ใส่พริกทอดนะคะ โรยด้วยเล็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เอ่อ ตรงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถ้าใครแพ้หรือว่าไม่ชอบนะคะ สามารถใช้เป็น ถั่วลิสงอบได้นะคะ อ่า ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ อ่า อันนี้เอกก็เป็นคนที่ทานผักได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบใส่เยอะหน่อย อ่า อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงคะ กับเมนูปลาช่อนลุยสวนกับครัวบ้านๆ ครัวคุณ